ออร่ากระจาย เปิดวาร์ปตัวละครใหม่ที่มาเสริมทัพในพรหมลิขิต ขนนักแสดงกันมาเกือบทั้งช่องไม่เกินจริงค่ะ สำหรับละครพีเรียดแห่งปีอย่างพรหมลิขิตทางช่องสาม นำแสดงโดยพระเอกหนุ่ม โป๊ป ธนวรรธน์ และนางเอกสาวเบลล่า ราณี เพราะแค่นักแสดงหลักก็เกือบ ยี่สิบ ชีวิตแล้ว แถมยังมีนักแสดงสมทบออกมาตลอด และมีตั้งแต่นักแสดงหน้าใหม่ไปจนถึงระดับพระเอกนางเอกเลยทีเดียว ซึ่งตอนล่าสุดอย่าง อี พี เก้า ก็มีตัวละครใหม่อย่างพระชายาเจ้าฟ้าพรออกมาด้วย รับบทโดยนางเอกสาวหน้าหวาน แก๊ปชนกสุดารักษณาเวช ซึ่งแม้จะออกมาแค่นิดเดียว แต่หลายคนต่างชมเป็นเสียงเดียวกันเลยว่า สวยออร่ามาก จนแฟนๆหลายคนอยากให้สาวแก๊ปมารับบทนางเอกพีเรียดแบบเต็มตัวเลยล่ะค่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีโอกาสมาเล่นพีเรียดแบบเต็มตัวบ้างหรือเปล่า เอาเป็นว่าแฟนๆของสาวคนนี้ก็ต้องอ้อนผู้จัดละครเยอะๆแล้วล่ะค่ะ ผู้จัดจะได้ดึงให้มาเล่นละครแนวพีเรียดแบบเต็มตัวบ้าง